มันก็จะเจ็บเป็นนะเนี่ย
บอกแล้วมาเนี่ยไม่ผิดหวัง
เสียตังค์
เดี๋ยวตังค์
ไปมันใช่
อย่ามีตังค์
หาไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้เนี่ย อันทำลิตรเนี่ย พวกใส่แค่แค่กระป๋องน้อยๆร้อยห้าสิบบาทนะติกี้
ใช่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 
ผมก็พูดแล้วก็เห็นกับลูกพินเขาพามาก็เอาไป ไอ้นี่
นี่นี่แหละผมก็ได้ยายนี่แหละพาตะเวนหาบอล ได้บอลมั่งได้นี่มั่ง
เนี่ย มันมัน
เนี่ยหนูชอบไอ้ต้นไอ้ไอ้ไอ้พวกเนี้ยเนี่ย
เอ้า ก็เขาเล่นกันมากันนานนี่มันเรียกริบบิ้น
อ๋อริบบิ้น
เออไอ
ละ พอพอมีเม็ดก็เก็บเม็ดไว้เพาะดีอีก
หน้าวัวพันริบบิ้น
หน้าวัวริบบิ้น
เออ
แล้วมันแพงไหมเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ย
มันก็แล้วแต่สายไม้
แล้วแต่ไซส์ไม้เนี่ยถ้าขนาดเนี้ยเนี่ยขนาดห้อยๆสวยๆเนี่ย
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันใหญ่
นู่นเอา
เนี่ยถ้าอย่างนี้ละเนี่ย อ่าถ้าประมาณเนี้ย เอาไป
สองร้อยเอาไปแก
เอาไปแฝนเล่นละมั้ง เดี๋ยวก่อนยังไม่เอาเดี๋ยวหนูมาเอาพร้อมบอล
เนี่ยมันก็ออกลูกออกฝักเหมือนกันไหมเนี่ยเนี่ยพี่ก็ประคบประหงมอยู่นะ
อ๋อ
นี่ยุพิน
ริบบิ้นหน้าวัวจ๋า
แล้วพันหน้าเนี่ยพี่ก็บีทิ้งไม่ดีก็มาร่วงทิ้งนี่มันก็ขึ้นแล้วแต่ตั้งนานแล้วเนี่ยลูก
อ๋อ
เม็ดไอ้อย่างนั้นน่ะ เนี่ย แต่เราลดน้ำแรงไปหน่อยกะว่าจะมาเพาะก็ยังไม่มีเวลาเลยก็กลัวนกมันจะมากินน่ะฝักมันน่ะ
อ๋อ อ๋อ ริบ ริบบิ้นหน้าวัว
ฝักมันเหมือนหน้าวัว
ใช่ใช่
เอ้ยฝักมันเหมือนไอ้เออนั่นแหละตระกูล
หน้าวัว
หน้าวัวน่ะดอกเขาก็มีเห็นไหม
โอ้ เม็ดเยอะเนี่ยเป็นร้อยเม็ดเลยฝักหนึ่ง
เอาบางทีมันมีอยู่สัก สองสามเม็ดน้อยๆนะข้างในอ่ะ
ข้างในอีกนะ
เอาต้องบี้ตัวเองมันมีอยู่ บางทีก็สองเม็ดสามเม็ดผมก็
อ๋อ อ๋อ
เลยมัดบ้าไปตามอารมณ์ผม
อันนี้ดีแล้วมันบ้าบ้าบ้าได้เงินอย่างเนี้ย
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นขาวๆเป็นเม็ดพริกอ่ะเห็นไหม
อ๋ อ บ้าได้เงินอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าน่ารักแหม
ดูดได้ไหมลูก เออเห็นเด็กก็ยังว่าหลอดไม่รู้มันอยู่ที่ไหนไม่รู้กุ้มบอก
ไม่ได้
ก็รอมันคาอยู่ข้างไง
ไม่ใช่
กินได้
เราต้องสารลูกก็ที่เออ
มันกินแบบนี้ป่ะจ๊ะยายนะไอ้อย่างนี้ต้นเท่าไหร่
อีเนี้ยสวย
ก็เอาเอาให้
แววมายุรา
เฮ้ยแต่บางคนเขาเรียกตระกูลอะไร
เศรษฐีพันล้าน
ได้สองร้อยเอาจะว่าอะไรก็ซื้อมาร้อยกว่าเนี่ย
ใช่เพราะไอ้ตัวนี้แพงแพงมาก
พอเคยขายยุพินไปขนาดนี้ขายห้าร้อย
สี่สี่ร้อยหรือห้าร้อยอ่ะจริงๆที่ที่ถ่ายให้ดูอยู่อ่ะนี่แหละที่บอกขายไปต้นละร้อยแล้วมาซื้อลุงต้นละห้าร้อยอ่ะ
สี่ร้อยห้าร้อยเออเอา เอา
จริงๆหนูขายไปต้นละร้อยแล้วหนูมาซื้อลุงต้นละห้าร้อย
เอาเนี่ยเอาได้สองร้อยแบ่งกันไปก็
ลืมเหรอ
ฮะ
ลืม
ให้คู่นึงไอ้ต้นนั้นสวยอ่ะ
ไม่ได้ลืมละ ถ้าขายไม่รู้มันแพงไงขายหมดน่ะ
น่าเปิดแล้วลูก
พออยากมีก็ต้องย้อนมาซื้อลุงอีก เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาวันหลังก่อนเดี๋ยวหนูจะไปธุระต่อเดี๋ยวหนูใช้ตังค์หมดเดี๋ยวบ้านลุงหนูมาอันใหม่ได้
ไอ้เนี่ยเท่าไหร่ครับลุง
โอ้
เพิ่มให้ลุงอีกร้อย
นั่นนะ <laughs>
เจ็ดเอ้ยใช่ไม่ใช่สิ
เจ็ดร้อยห้าสิบก็เป็น
เพิ่มให้ลุง
พันหนึ่งห้าสิบ
อ่า
อืม
พันหนึ่งร้อยห้าสิบ
ผมก็ต้องทอนเท่าไหร่
ทอนสามร้อยห้าสิบ
พอ
น่าเนี่ยก็ รถมันสมองมันเบอร์เมื่อเอาแต่ตังค์หน่อยลูก
อืม
ของผู้ชายก็ไป
จ่ายแล้วเนี่ยดูภู
ของยายจ่ายยัง
จ่ายแล้ว เนี่ยดูของลุงเขาเนี่ยดูภูอะ
ไอ้นั่นพริกไทย
พริกไทย
ไม่ยอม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 
พริกไทยด่าง
หมดแล้ว
เอาไปลงยู
แต่ว่า
นะ
จะว่าอย่างนี้อย่างนั้น
ย้าย
อย่าให้ติด
ย้ายย้ายติดผมนะ
ทำไม
เดี๋ยวมันเข้าไปที่แปลงผม ผมไม่ให้เข้า
อะไร อ๋ออ๋อ เดี๋ยวมันไปบุกบ้านผม
ใช่
นี่ก็เริ่มหายแล้ว
ของ บอลเริ่มหายแล้วไง
อ๋อ
เอาแล้วนมมันกินป่ะล่ะ
จริงเหรอ
ของกินแล้ว
อยู่ในเป๋าเดี๋ยวก่อน
อ๋อเขาต้องดูดหลอด
โอ้
โอ้ย เข้าปากเข้าปาก
อืม
เนี่ยแล้วมันไม่ใช่มันจะสลดนะมันก็ดีใจนะ ผลลัพธ์
อืมมีแต่สวยๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกผมไปแจกตังค์ไอ้นี่ไม่ใช่
ดูเฉยๆยังว่ากระจันอะไรนะ
รู้สึกมันเดหลีไงไม่รู้ผมก็จำไม่ได้วะตัดไปบางทีก็ลืมจำไม่ได้
เดลี อ๋อ บอกไม้ลุงเขาแข็งแข็งทุกต้นเอาไปไม่มีการว่าจะผิดหวังอะ
ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็จะมีมั่งก็ออนมาโค้ดบอกกันตรงๆอ่ะ
ใช่ไหมยาย
อ๋อจะโมโคส
ข้าง
ออนมาโค้ดก็
ลุง เขา
<laughs> ทำไมนั่นร้านบอลนะมันแปลกๆกันทุกคนเลย
ก็มันไม่มีไง
เออ
ก็ขายหมด
ที่
อันนี้ยังไม่คิด
ถ้าหักขายได้อย่างนี้ก็ดี
สามร้อยห้าสิบใช่ไหม
ลุงให้ต้นเดียว
<laughs> ต้นเดียว
ถ้าให้ก็น่าจะให้ทั้งคู่เลย
เอาแล้วผมจะเอาอะไรไว้เล่นล่ะหนู
เดี๋ยวไปหาบ้านยาย
ผม ไม่มี
บรรยายมีแต่เดินน้อยๆเก็บต้นน้อยไว้ต้นน้อยก็เอาซ่อนไว้ที่เหลืออยู่อ่ะ
อืม เท่าไหร่เนี่ย
ชอบริบบิ้นลุงนั่นนะ
อันนั้นได้กี่บาทล่ะ สองร้อย
ไปดูที่มีอะไรอีกเนี่ย มาต้องดูให้ทั่ว
นี่ของเราเหลือร้อยห้าสิบ
<laughs> มาแล้วเพลินมาบ้านลุงอ่ะไม่เคยเบื่อหรอก เดินเพลิน
ร้อยห้าสิบได้ต้นไหมลุง
พอแล้วไม่เอาพอ โอ้นี่ใหญ่ๆสวยเปิดยิ่งกว่านี้อีกนะ นี่แล้วมันลายมันไม่ธรรมดานะมันออกกัดสีอย่างนั้นเลยนะ ผมถึงได้ ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อย่ามาใหม่
อาจจะมาเอาก็บอกตาแดงให้พิมพ์มาผมจะได้อยู่บ้าน
จ้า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 
เพราะผมพี่ลายกับ
ตาแดง
ตาแดงอยู่
จ้าจ้าเดี๋ยวหนูมาวันหลังหนูมาเที่ยวใหม่
ด่าง
ไปเดี๋ยวไปตามหาไอ้นี่ก่อนตามรอยโพนำเงิน
แต่รถพ่อล่ะ
เพราะว่าไปบ้านลุงเดชลุงเดชเขาไม่ขาย
พ่อยังไม่ได้ใช้เลยตรงนี้ผมไม่ได้ไปไหนก็อยู่บนบ้านแหละ ขอบคุณครับ
จ้ะยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ลุง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังต้องมาใช้บริการอีก
บอกแล้วลุงอะถ้าเกิดใครมาจะตกกระจายลุงพูดจะหาว่าลุงไม่เต็มใจขาย
เอาแล้วนี้ของใครยังไงนะ
ของหนูสิ
อ้าว
ของเออของหนูของหนู
ลืมเลยมัว มัวไลฟ์สดอยู่เนี่ย
สายสดอยู่ตายแล้ว
กำลังจะขุดไม้ใหญ่ให้เขาด้วยคือผมอ่ะ
อืม
โน่น
หลวงพ่อ
นะเมื่อกี้ก็จะชวนไปพูดกระถิ่นอีกเขา
ต้นไหนต้นไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะ
ต้นไหนครับ
เนี่ยเนี่ยเบาบับเบาบับด่าง
นี่ไงแก้วเจ้าจอมโน่น
โอ
เขากำลังเล่น
โน่น
้
กันเนี่ย
โน่นโน่นแดงแดงโน่น
เนี่ย แล้วไอ้ต้นด่างนี่เท่าไหร่ลุง
ไหน
เนี่ยไอ้ด่างเนี่ยเบาบับหรืออะไรเนี่ย หรือกลุ่ม
บ๊อบบับ
เบาบับแพงไหม
โน่นจะไปเอาหน้าบ้านเยอะไป
ไม่เอาแต่ถามว่าแพงไหม
มันก็แล้วแต่สายไม้พูดยากยุพิน
ล่ะ จ้ะ
ผมซื้อตั้งแต่
ถามคนนั้นนะเขาเขาก็จะคิดจะเล่นอยู่ป่ะ เล่นไหมตัวเนี้ย
เอ้านี่ ขากลับกลับนี่ป่ะ
บันบันเดี๋ยว เดี๋ยวพากลับ
พูดถึงมาผ่านอำเภอพรหมไหม
ผมไม่รู้จักครับ <laughs> ไม่ต้องถามผม
ทำไมล่ะมีอะไรไง
ก็เนี่ยเขาลงดินไว้
ล่ะแพงไหมเนี่ยเดี๋ยวถามก่อนหนูยังไม่ได้เล่น เผื่อจะเล่นเผื่อจะจับ
มัน ผมก็ยังบอกมันขึ้นอยู่กับไซส์ไม้
ถ้าขนาดนี้ถ้าขนาดนี้ หลัก พัน
เออไม่ถึง
นะไม่ถึง
พูดตรงๆเลยนะ
นะจ้ะ
อืม
เดี๋ยวถ้าเผื่อจะมาหา
ที่มีเยอะนี่ไม่ใช่ว่านะเอาเดินไปถ่ายไว้ที่เอ
เดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวแค่เลย
นี่มาดูต้นนี้อีกต้นนึงอ่ะ
เบาบับเบาบับ
ถ่ายไว้ไม่รู้อยู่ไหนอะ ถ่ายไว้ว่าไม่รู้ต้นเนี้ยตอนสมบูรณ์ ไม่ถ่ายพ่อไม่ได้ให้ถ่าย
นี่สุพินมันเป็นลักษณะอย่างนี้แต่ว่าดอกไม้ตอนนี้มันแรงมันก็เลย
ไอ้ต้นนี้เขาหาปลูกกันเยอะนะลุง
ฮะ
เขาหากันโอ้โหนี่นี่แหละนี่แหละ
อ้าว
ต้นต้นไอ้เนี่ยต้นไม้อะไรนะเขาเรียก
เบาบับด่าง
อันเนี้ย เบาบับ
ก็เอาเช็ดชูเช็ดชูออกสิ
นี่นี่นี่ของจริงเลย
ลูก ลูกกาผมมีเมื่อก่อนผมเสียบเองอะไรเอง
น่าเช็ดชูข้างนั้นน่ะ
<laughs> นี่นี่
เนี่ยแต่อันนี้ต้นใหญ่เนี่ยผมซื้อเขามา สองพันห้า
อ๋อ นี่แหละ
มันไม่สมบูรณ์ผมไม่
ค่ะมันจะบูนสวยเห็นแล้วต้นจริงสวย ที่ว่าเจ้าของบอนเขาโละบอนอันนั้นให้ไปอ่ะเนี่ย
มันเอาของผมนะมันมีที่ไหนสักต้นเหรอ
อ
มันไปืลงวงนะนี่
ม ใช่
เขาไปย่อส่วนทำเป็นเป็นบอนไซ
บอนไซได้เลย
กระถางนั่นอีกแล้วเออเนี่ย
เออใช่ให้มันแกน
เนี่ย เนี่ย
อืม
แต่
ก้านนู้นละอันเล็กอะไม่อยู่ในถุงอะแล้วถุงเท่าไหร่
และอีต้นเนี้ยเขาว่า กับกับทนทนดีกว่าตัวนั้นอึดบึกบึน
อ๋อ
อันนู้นอันนู้นเท่าไหร่พ่อถูกกว่าไหม
แต่ตัวนี้ผมว่าผมจะเอาไว้ก่อนว่าจะไปถ่ายไงก็ได้ถ้าจะเอาก็แบ่งไป
อ๋อ แบ่งได้ นี่
เนี่ยอย่างเงี้ยขายสองร้อย
เอาไปทำบอนไซอย่างสวยได้
เออ เห็นไหมมันมันมันย่อส่วนมาเหมือนใบตาลต้น เนี่ยแบบกระถางใหญ่อะเห็นไหม
อืม
อืม
เขาตัดนะตัดเป็นอย่างนั้นน่ะ
เนี่ยบางทีเขาก็หลอกมาให้ไหมไม่รู้ว่าคนเรามันก็สรรครับไป
นี่แหละนี่แหละลุงก็เพาะเองทำเองอยู่เนี่ย
อืม
ไม่ผิดหวัง
ไม่ได้เพาะแล้วก็ซื้อเขามาซื้อไม้เล็ก
ซื้อเข้ามาซื้อเล็กแล้วมาขยายทำต่ออีกทีหนึ่ง
นั่นแหละเออก็ซื้อไซส์เล็กมาก็มาเปลี่ยนรอเวลาทุกที
อ๋อจ้ะ แถวบ้านเราไม่รู้กันมีแต่เขาวิ่งไปนู่นกันหมดไปอะไรนะไอ
ของสิบห้า
ของสิบห้ากัน
เนี่ย ทำอย่างเงี้ย
นี่ไงจากต้น
แต่มันก็แล้วแต่คนสรรไป
นั่นแหละแต่จากต้นใหญ่เมื่อกี้มาเป็นอันนี้
ย่อส่วนนะ
ย่อส่วน
อันนี้หน้าวัวอันนั้นไอ้สังด่าง
ท้องท้อง เล่นอย่างเงี้ยไอ้เหมียวอย่าลูก
สวยจริงสวยจริงสวยจริง
ลูกคลอดมาเขาจองหมดตัวสองพันไง
เนี่ยนะ
นะ
สีสว่างตาสีฟ้า
ใคร อ๋อไม่ใช่แล้วก็เพื่อนฝูงส่งน้องแน้งน้องแน้งแล้วก็
เพื่อนกันกุ๊กกิ๊กกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง โอ้โหแล้วอย่างถ้าอย่างนี้ไปพอพอไปเปลี่ยนอย่างนี้ปุ๊บแพงเลยเนี่ย
ตาสีฟ้าไหมครับ
อ้าวก็ไปอีกเรื่องหนึ่งสิ
ไปอีกราคาหนึ่งเลยอะเนาะ
อืมคนก็อยากได้ครับบางคนก็ไปตั้งตามสำนักงานตามโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อแล้วลุงก็ไปซื้อใบกระปูมาทีละรสอย่างนี้เลย
ไปกัมปูที่ไหนแล้วเพื่อนมันเปลือกถั่ว
ถ้าถ้าอย่างเงี้ยขายได้โพสขายได้
โหก็ดีไปดิ
ฮะถั่ว
เปลือกถั่วเปลือกถั่วส่งก็ดีไปดิ
ลิสง เดี๋ยวจะต้องการใช้ไหมล่ะพวกไปส่งอยู่หกสิบบาทมั้ง
แมวไทยสีสว่าง
กระสอบนึงอ่ะ
อืมเนี่ยกระสอบใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวหนูมาเอา
เขา
ก็เดี๋ยวจะให้มันวิ่งไปส่งถ้าใช้จำนวนเยอะๆอ่ะ
ถ้าไปส่งเองบางที
โถหนูปลูกบอนหน่อยเดียว
ขอให้ค่ามาอีกนะ
อ้าว ก็
กรุงเทพ
ก็จะเอาก็แบ่งไปเลยถ้าลูกนึงก็เออจะ
คนสุพรรณก็ถามมาตัวสองห้า
จ้ะ
แดงมาเอาก็มาเอาได้พี่ไปเอามันมา
ครับ ไม่ใช่พูดถึงแมวสีสว่าง
เดี๋ยวหนูเอาไปสองลูก
สิบกว่าลูกเออแล้วก็ตอนเอาหรือจะเอาไปเลย
สีฟ้า
เอาไปเลย
ถ้าถ้าถ้าฟ้าเหลืองข้างฟ้าข้างเหลืองข้างแพงกว่า
หมด
มาบ้านลุง เห็ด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 นางกว้า
ฐานนางฟ้า
อ๋อภูฐานไปกลับ
ลูกชายเขาทำกับลุงแม่เขาวิ่งขายออก
เอาไว้นั่นขึงกันลมมั่งลุงตะแลน
เขาก็กันนั่นแหละบางทีโอ้โหรุ่นนั้นมันแรงนะคุณบิน
โอ้โห หมดเลยบอลหนู
ไม้ แล้วผมถึงได้ปิดวงไว้น่ะ เดี๋ยวเอาน้ำเลี้ยงเลย
โอ้โหไม่ต้องอ่ะ
อย่างว่าตั้งแต่เช้ามา
ไม่ไม่ได้คิดอะไรกันเลยลุงคิดนับถือกันดีกว่า
ครับโทษที
อันแน่
ว่าจะไปเที่ยวสักที เดี๋ยวมาถึง